หลังจากที่มีคน ตั้งเป้าหมายกันมาอย่างลอยๆอย่างนี้หลายๆปี ผ่านมาหลายปีแต่ว่าผลลัพธ์ที่มันไม่ไปถึงเป้าสักที เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าข้างในของตัว Planner ของ Muji เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปแล้วนะครับสำหรับการ ตั้ง New Year Resolution ขึ้นมาประจำปี ว่าปีนี้ ฉันจะมีเป้าหมายอะไร ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเป้าหมายว่าฉันจะผอมลง ฉันจะ ออกกำลังกายมากขึ้น ฉันจะอ่านหนังสือมากขึ้น จะเลิกเหล้า จะเลิกบุหรี่ ฉันจะรวยมากขึ้น เพียงแต่ว่าสิ่งเหล่านี้ครับ ถ้ามีคนตั้งเป้าหมายแบบนี้ จะมีสักกี่คนที่ทำได้จริง และพอมันไม่เกิดขึ้นจริงอะครับ หลายๆคนก็เริ่มท้อใจถูกไหมครับ พอเริ่มท้อใจเราก็จะเริ่มว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวปีหน้าเอาใหม่นะ ปีหน้าฉันจะเริ่มต้นใหม่ ปีหน้าฉันเอาจริงละ แต่เนี่ยเพิ่งต้นปีเองนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นผิดก็คือการตั้งเป้าอย่างไม่มีจุดหมายแบบนี้ คือจุดหมายใช่เรามีว่าเราจะผอมลงเราจะรวยขึ้น แต่เราไม่มีวิธีการที่มันชัดเจน ผลลัพธ์มันก็อาจจะไม่ได้ออกมาอย่างที่คุณต้องการ หลังจากที่มีคน ตั้งเป้าหมายกันมาอย่างลอยๆอย่างนี้หลายๆปี ตั้งเป้าหมายปฏิญาณกันหน้า Facebook ปฏิญาณกันหน้า IG Story ผ่านมาหลายปีแต่ว่าผลลัพธ์บางคนไม่เกิด และเป็นหลายๆคน ที่มันไม่ไปถึงเป้าสักที มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเป้าหมายที่ไกลเกินไป สูงเกินไป ก็เป็นได้ จริงอยู่ครับที่เราควรจะตั้งเป้าหมายให้ไกล อย่างน้อยถ้าไปไม่ถึงเรายังได้ทำอะไรบ้าง พอเราตั้งเป้าหมายให้มันไกลเกินไป แล้วเราไปไม่ถึง เราก็อาจจะ รู้สึกว่า ท้อใจ และก็ไม่อยากทำมันอีกเลย บางคนก็เฟลกับมัน เฟลกับตัวเอง วันนี้ครับเราก็เลยจะมาแนะนำวิธีที่อาจจะทำให้คุณถึงเป้าหมายได้ใกล้เคียงขึ้น แม้ว่าจะไม่ 100% แต่อย่างน้อยมันยังมีอะไรให้เราเรียนรู้ ของปีนี้ เราจะถอดบทเรียนคำที่เผลอมาก เราจะถอดบทเรียนจากชีวิตตัวเองแหละ ไม่ต้องไปดูชีวิตคนอื่น เราจะถอดบทเรียนจากชีวิตตัวเอง มาใช้ในปีหน้า ถ้าไม่ถึงเพราะอะไร นั่นก็คือ ข้อที่1 เป้าหมายของคุณต้องเป็นรูปธรรมครับ รูปธรรมผมหมายถึงว่า ถ้าคุณยังไม่มีเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม อย่างเช่นฉันจะรวยขึ้น คุณต้องกำหนดไปนิดนึงว่าคุณรวยขึ้นจากอะไร อย่างเช่น คุณจะรวยขึ้นจากการไปหางานเสริม หรือว่าคุณจะไปขับแกร็บในเวลาเลิกงาน หรือว่าคุณจะไปรับทำผมเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างน้อยๆคุณจะรู้ว่าตอนนี้คุณขาดอะไร ถ้าคุณจะไปขับแกร็บแล้วคุณไม่มีมอไซค์ คุณก็ต้องไปหามอไซค์มา คุณอยากจะไป ทำผมคุณอาจจะต้องฝึก skill การทำผมของคุณ หรือการแต่งหน้าของคุณให้ มันสามารถไปหารายได้จากตรงนี้เพิ่มขึ้นได้ แต่คุณก็จะหมกมุ่นกับมัน และคุณก็จะพัฒนาฝีมือคุณไปเอง ทีนี้ข้อที่2ครับ เป้าหมายคุณต้องวัดผลได้ครับ เป้าหมายที่วัดผลได้ก็คือ อย่างเช่น ถ้าคุณตั้งเป้าหมายว่าคุณจะลดน้ำหนักให้ได้ คุณก็ลองกำหนดว่าอ่ะเนี่ย3เดือนแรกฉันจะลดสัก5โล และจะลดต่อๆไปเรื่อยๆทุก3เดือน เดือนละ3เดือน5โลก็คือ3 4 12 4ครั้งคุณจะลดได้20โล ทีเนี้ยมันอาจจะดูเยอะไปแต่อย่างน้อยอ่ะไอ้3เดือนแรกอ่ะถ้าคุณทำได้5โล คุณก็จะรู้แล้วว่าทำยังไงให้ลดอีก5โลหรือใกล้เคียง อย่างน้อยๆอะครับมันดีกว่าวันปีนี้ฉันจะลด20โล ซึ่ง มันยากมาก แต่อย่างน้อยถ้าคุณ ได้เริ่มทำถ้าเริ่มทำ3เดือนแรกแล้วรู้สึกว่ามันไม่พอ ทำอะไรทำยังไงมันก็ไม่พออย่างน้อยได้เริ่มจดบันทึก คุณก็จะเริ่มรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำไปฉันทำอะไรไปบ้างและฉันยังขาดอะไรบ้าง ฉันจะเพิ่มความเข้มข้นตรงไหนได้บ้างทำให้ฉันไปถึงเป้าหมายของฉันให้ได้ อย่างน้อยๆมันคือการได้เริ่มทำแล้วนะครับ คุณต้องมี KPI ให้กับ ตัวเองเพื่อจะได้เป็นการกดดันตัวเองบ้างไม่งั้นชีวิตที่ผ่านมาที่มันเคย ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วมันจะกลายเป็น เรื่องชิวๆและปีนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องชิวๆอีกปีหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะน่าเสียดายถ้าคุณไม่ได้ลงมือทำจริงๆ เสียดายแทน เสียดายชีวิตตัวเองด้วยตอนนี้ โอเคข้อสุดท้ายครับสำคัญมาก นั่นก็คือคุณต้องลงมือทำมันจริงๆถ้าคุณสร้าง to do list แล้ว มัน เคว้งคว้างเปล่าเปลี่ยว โดยการที่คุณไม่ได้ทำมันได้จริงๆมันไม่มีประโยชน์ครับมันก็คือแค่เศษกระดาษ ทีนี้ การทำ to do list มาแล้วแล้วคุณได้ทำจริงมันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณที่สุดนะครับก็ แนะนำเท่านี้ ตัวช่วยของการที่เราจะไปถึงจุดหมายได้ก็คือการจดบันทึกครับ ผมเชื่อว่าการที่เราได้เขียนมันศักดิ์สิทธิ์กับตัวเองมากกว่าการพิมพ์ลงไปในมือถือเพราะว่าการที่เรา จดในมือถือมัน ใช่มันเตือนได้มันตั้งเตือนเราได้ว่าเราต้องทำสิ่งนี้สิ่งนี้นะแต่มันเหมือนกับเป็นการบังคับแต่การที่บังคับตัวเองให้ได้จริงๆอ่ะมันคือการมีวินัยอย่างหนึ่งครับทีนี้ผมก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นสมุด Planner ของมูจิ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า ข้างในของตัว Planner ของ Muji เนี่ยมันมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือ Planner ที่มาจาก Muji นะครับ ตัวนี้เป็น Planner ที่น่าจะช่วยในการจด และบันทึกข้อมูลของคุณไม่ให้หลุดว่าคุณต้องการจะทำอะไร เมื่อไหร่ยังไงนะครับ ทีเนี้ย Planner ของ Muji จริงๆแล้วมันก็มีทั้งสีดำสีแดงแล้วก็สีขาวนะครับ สีแดงนี่ผมไม่เคยซื้อ ผมปีที่แล้วผมซื้อสีขาวมา พอผ่าน1ปีมามันก็จะมีความเลอะเล็กน้อยนะครับ ก็จดไปเยอะเหมือนกัน ทีนี้เราก็จะให้อ่านคร่าวๆ <laughs> โอเค ทีนี้เรามาดูกันว่า Planner ของปี 2023 เขาจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือเขาจะอยู่ในซองพลาสติกเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถ ใส่ตั๋ว ใส่ สมมติถ้าคุณชอบดูหนัง คุณเก็บตั๋วหนังได้ คุณ สามารถเก็บสติกเกอร์อะไรของคุณได้นะครับ Planner ตัวนี้จะมีปฏิทินของปี 2022 คือปีที่แล้ว ว่า มันก็สามารถดูได้ว่าปีที่แล้วมันตรงกับวันอะไร แล้วก็ปีนี้ 2023 แล้วก็ปีหน้า 2024 ก็สามารถดู วันที่ของปีที่แล้วได้ ดู วันที่ของปีนี้ได้ แล้วก็ดูกำหนดการของปีหน้าคร่าวๆได้ บางคนอาจจะมีนัดข้ามปีอะไรอย่างนี้ก็อาจจะต้อง จดกันได้นะครับ ด้วยความที่ Planner ของตัว มูจิไม่ได้ทำเพื่อ to do list อย่างเดียว มันสามารถทำเพื่อเป็น organizer จดงานได้ว่า จะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะครับ ทีนี้ตรงนี้จะเป็น ข้อมูลของ เดือนครับ เดือนแรก คุณสามารถเขียนได้ว่าคุณจะทำอะไรให้เสร็จเมื่อไหร่ ยังไง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปฏิทินตั้งแต่ เดือน 12 ของปีที่แล้วก็คือปี 2022 แล้วก็มาถึง ปีนี้ นะครับ คลิปนี้ถ้าไม่ผิดก็คือ on วันที่ 8 นั่น เอ๊ะ มา ใช่ ต้องออนวันที่ 8 เนี่ย สิ่งเหล่านี้ที่จะเกิดในคลิปนี้ก็จะอยู่ในหนังสือเล่มนี้แหละครับ แต่ยังไม่เขียนให้ดู ก็มีกุมภา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา ตรงนี้ก็เป็น วันที่ของญี่ปุ่นเขานะครับ ไม่ใช่เป็นวันที่แบบว่า แปลตรงตัวเนาะ เพราะสังเกตดูวันที่ 14 14 นี้คือตัวนี้ 14 นี้คือตัวนี้ คนละตัวกัน กรกฎาคม
สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา และ
เดือนมกราคมของปีหน้า ก็คือสามารถวางแผนได้ถึง ปีหน้าในเดือนแรก คือย้อนหลัง 1 เดือน ล่วงหน้า 1 เดือนสำหรับ Planner เล่มนี้นะครับ ที่สำคัญยังบอกข้างขึ้นข้างแรมด้วย <laughs> ซึ่งคนสมัยนี้ดูข้างขึ้นข้างแรมหรือเปล่า ไม่รู้แต่คนที่เชื่อเรื่องดวงอาจจะนะ ไม่รู้เหมือนกัน ทีนี้ ตรงนี้ครับถ้าคุณสังเกตดีๆ มันจะเป็น สี่เหลี่ยมอย่างนี้เนาะ ถ้าสี่เหลี่ยม จะเป็นอย่างนี้ก็คือในสัปดาห์เนี้ยอยู่หน้านี้ทั้งหมด แล้วเราจะมาเห็นความแตกต่างในนี้คาบเกี่ยวระหว่างเดือน สมมติสัปดาห์สุดท้าย เขาจะนับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ถ้าวันจันทร์เริ่มที่วันที่ 26 หมดวันที่ 30 ขึ้นเดือนใหม่ เป็นของอีกเดือนนึงแหละ เขาก็จะ กรอบสี่เหลี่ยมให้2จุดเนาะ ก็คืออันนี้ของสัปดาห์ของเดือนใหม่แหละ เนี่ยครับ คุณก็จะสามารถเขียนได้ว่า วันนี้ตั้งใจทำอะไร วันนี้ตั้งใจจะลงคลิปนี้ คลิปนี้ คลิปนี้ เขียนไปเลยว่า ต้องทำอะไรบ้าง ทำเสร็จหรือยัง แล้วมาดูอะไรอย่างนี้ครับวันนี้คือสิ่งที่ผมอาจจะเขียน ในนี้เนาะ ผมชอบ ส่วนหนึ่งก็คือ ด้านขวาครับ มันจะเป็น กริดที่เป็นตาราง ไม่ใช่เป็นลายแบบนี้ ถ้าเป็นลายแบบนี้คือบรรทัดบรรทัดเนาะ กริดที่เป็นตารางเนี่ย มันช่วยให้เราเขียนได้ทั้งแนวนอน และ แนวตั้ง อันไหนแนวตั้งแนวนอนวะ อันนี้คือแนวปกติแล้วกัน เปิดสมุดมาแนวปกติ แต่ว่าบางทีเราอาจจะอยากเขียนแบบนี้แนวนอน กันบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขาจะมีเส้นเส้นหนึ่งให้มาคั่นหนังสือ เวลาคุณอยู่หน้านี้คุณก็เปิดมา ง่ายมาก ก็จะรู้ว่าเราจดอะไรไว้ถึงไหนนะ ถ้าคุณสนใจจดก็จดได้ ทีนี้เราจะ review กันอย่างรวดเร็ว รันไปถึง เดือน 1 ปี 2024 แล้วนะตอนนี้ นี่ผม พลิกมาไวมาก พอมันจบเดือนของเดือน ที่ 1 ปี 2024 หนังสือสมุดเล่มนี้ครับ มันก็จะ จบที่ตรงนี้เนาะหน้านี้ มันจะกลายเป็น อันนี้ก็คือด้านซ้ายเป็น ตาราง อันด้านขวาก็คือ ให้จดบันทึกเนาะ ซึ่งมันจดได้วาดรูปได้ ทีนี้ คุณเห็นไหมครับสองหน้านี้ พอมันหมดปุ๊บเขาก็จะมีไว้ให้เขียน รายละเอียดเล็กๆเผื่อคุณมีสูตรอะไรว่า ฉันลดน้ำหนักด้วยการวิ่งเวลา 60 นาที ลดได้จริง 0.5 กิโล ฉันกินหมูกระทะไป แล้วมันขึ้นมา 2 โล ฉันต้องวิ่งเพิ่มเป็น 220 นาทีเพื่อจะให้ cover การที่ฉันกินหมูกระทะหลังจากไปวิ่งต่อ อะไรอย่างนี้ครับ จะเป็นอะไรสนุกสนุก สำหรับคลิปนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนในการ ทำเป้าหมายของปี 2023 ให้สำเร็จ รวมไปถึงปีต่อๆไปด้วยนะครับ ก็อยากจะให้คลิปนี้มีประโยชน์ให้กับคุณไม่มากก็น้อย ก็ถ้าใครชื่นชอบก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ